สวัสดีชาว BADNESS GAMER นะครับและเกมที่คุณรับชมอยู่นี้ก็คือเกม Battlefield 3 นะครับในโหมดยึดธงนั่นเองนะครับก็มีคนขอมาผมก็จัดให้โอเคครับกดเล่นไปเลย โอเค นะก็ยึดธงตอนนี้ยึดธง A จะโดนยึดแล้วใครจะมายึดอย่า ใครยึดวะ กำ ใครยึดอย่าเพิ่งยึดให้กูไปยิงก่อน ระเบิดดักหน้าไปแล้วไปแล้ว ศัตรูอยู่ไหนศัตรูอูโดนนะเว้ย ไปไหนครับไปไหนคัชไปไหนคัชต้องไปไหนคัชนะครับ ยึดคืนยึดคืนยึดคืน เฮ้ยเหมือนยึดไม่ได้ว่ะเฮ้ยเหมือนมีใครอุ้ยเหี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 ้ย โอ้ดูปิง100 กว่า อ๋อมันดักข้างในนี่ว่ะ ดักข้างในใช่ไหม เปลี่ยนเป็นระเบิดแล้วกัน แต่ง AK ก่อน ติด โอเคติดเรียบร้อยละ ไปโหแล้วเกิดไกลมาก ฮึบ กำว้าว มีศัตรูอยู่ข้างบนนี่ว่ะ โอ้ยโดนด้วยเยี่ยม โอ้ยเหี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 ้ย อะไรวะอะไรวะ กาวอยู่ตรงนี้ได้นี่ว่ะ ไอ้สัตว์โอ้ โอ้ คำไม่ตาย แล้วมึง ก็เนี่ยเด้ามึงจะเด้ากระเดดเด้าระเบิดเหรอครับ โอเคโอเคเราเกิดตรงนี้เฮ้ยนี่เราเกิดตรงเพื่อนเลยนี่ เพื่อนยิงกันแล้วทำไมกูจะตายกูจะตายแล้วกูจะตาย ยิงแม่งเลยบุ้ม <laughs> มึงตายใช่ไหมกูต้องตายมึงต้องตายตามกูครับไม่ยอมตายคนเดียวหรอกจริง โอ้แม่งเกิดนานมากกว่าจะเกิด กว่าจะเกิดต้องฟาร์มนานเลยครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่เกมไม่ใช่เกม MOBA ไม่ใช่ไม่ใช่ กำ เฮ้ยนี่มันฐานเรานี่ว่ะ ลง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  ใครมึงยิงอะไรกันวะ โอเคดักไว้ดักไว้ดักไว้เดี๋ยวกูยิงเอง เจอละเจอละ ไม่ตายอีก God damn it วู้บุ้ม อ้าวผิดกรรมโทษ กรรมอายเลยไม่โดนอีกแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มีศัตรูตรงนั้นนี่ใช่ไหม เจอละเจอละ โอเคหนึ่งศพ เฮ้ยใครยึดวะกำมันเยอะกว่าแน่เลยว่ะมันเลยยึดได้ ฮึบ โอ้โห ยิงระเบิดใส่แล้วอ่ะมันไม่ตาย มึงต้องให้กูบูใช่ไหม มึงต้องให้กูบูปืนเยอะไปหมด มา มึงต้องเจอ AK มาโอเค Objective อะไร Objective Take อะไรครับเอ้า What ลูกซองแน่ๆเลยครับยิงกูปุ้งตายอย่างนี้แน่นอน <laughs> แม่งยิงปุ้งตายเลย ไม่ให้จังหวะหายใจเลย เฮ้ยตามเพื่อนไปเพื่อนเพิ่งตายนะครับเพื่อนเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายนะคัชอย่าเพิ่งตายกูเกิดแล้วกูเกิดมาแล้ว มา แล้วคุ้มกันให้ แล้วกูมาจุด B ทำไมเนี่ย มาจุด B ทำไม ไปจุด A เลย ไหนก็มาแล้วครับไปเลยครับ วิ่ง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 เฮ้ยมีคนเกิดข้างเราด้วยเว้ย เฮ้ยนายอย่าเพิ่งตายเอ้ยเอ้ย ตามชุบไม่ได้อ่ะเอ้ยเชี่ย โอ้ตายยังตายยัง เอ้ยอย่าไปไหนแล้วครับอย่าอู้ตาย ตามยิงไม่โดนนะไปศาสตร์ไม่ลองเล็ง อ๋อเอไปฐานเกิดมันนี่หว่าโอ้ยึดยากนะครับยึดฐานเกิดแม่งเป็นอะไรที่ยากมากอย่าเพิ่งตายนะก็จะเกิดแล้วอย่าเพิ่งตายนะครับ โอเค โอเคเกิดมาแล้วเยี่ยม ตายซะมึง ตาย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 เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง reload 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 กำศัตรูศัตรูศัตรู โดนโดนโดนแค่นั้นแหละตายเบย โอ้ ล้มทั้งยืน มึง back อะไรวะ ซีมุช so inactive is not fast not support นี่แล้วกัน อะไรไม่รู้อะเลือกมันไว้ก่อน แต่กูมาไอ้ชี้มาโอ้โหมายึดฟรีได้ไงเนี่ย มึงโอ้โหระดับโลกมากเรานับถือนาย นายยึดได้ไงวะ ยึดบีก่อนยึดบีกูคืน มึงสลับฝั่งกันเล่นแหละครับ พวกเราเกิดฝั่งนี้ละ วิ่งไกลมาก แล้วกูวิ่งอย่างนี้กูหอบแดกตายแล้วครับ มีศัตรูป่ะ น่าจะมีอะแต่ผมมองไม่เห็น ศัตรูหรือเพื่อนเราวะ เพื่อนเรา ยึดแม่งกันทั้งสามทีมนะ A กูก็ยึด B กูก็ยึดเฮ้ยศัตรู เฮ้ยตายดิโอเค นอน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 ดินอนสิครับ โอ้ แต่มันตายครับโอเค Flag Defense Ribbon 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 มันเกิดมาแล้ว เป็นปืนดีกว่า เอา F 2000 ไปเอ้ย Scar L แล้วกัน แล้วเป็นเม็ดขิด โอเค โอ้ยเฮียศัตรู โอ้ศัตรูมองไม่เห็นศัตรู มีคนชุบกูแล้วเยี่ยม ไปไหนครับไปไหนครับ ตายครับโอ้โหกูตายครับ เฮียชุบมาแก้แค้นครับ <laughs> ชุบมาแก้แค้น โอ้ โหมึงโหดมาก เป็นนี่เซิร์ฟมันแหลกฮะ SCAR-L เปลี่ยนกล้องก่อนกล้องแม่งมองในที่นี่ยากมากเพราะว่ามันเป็นเป้ากลมๆฮะ เปลี่ยนเป็นเป้าอันนี้แล้วกัน เป้าอย่างเงี้ยมองง่ายหน่อย เรากำลังเดินทางไปที่จุด B ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าฮะจะตายก่อน มีคนวิ่งมาวะไม่มีเสียงไม่มีคนเฮ้ยเราแอบก่อนแอบ เราซุ่มตรงนี้ก่อนซุ่มตรงนี้ดีกว่า กระจกแตกด้วยเยี่ยม กำ เอ้ยกระตุกอะไรวะ เพื่อนเราชุบ ชุบแล้วกูชุบมาแล้ว แอบก่อนกูแอบแป๊บ ยิงเพื่อนกูเหรอครับ ติดอะไรวะเอาติดกระจกกำแล้วระเบิดออกหน้าระเบิด ไอ้เหี้ยตาย โอ้โห ไม่ชุบกูหน่อยนะครับกูสาชุบมึงนะครับกูชุบมึงทั้งสองรอบนะ ไม่ชุบเลยงอนเลยครับ <coughs> โอเคเพื่อนเรานอนอยู่ นี่เพื่อนเราอยู่ที่ B โอเคเกิดข้างๆเพื่อนนี่แหละ มันกำลังยึด B ครับ โอ้ยเหี้ยระเบิดเอ้ยไม่ใช่ระเบิดโดนยิง ชุบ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  โอ้โหชุบปั๊บตายปุ๊บโอ้ยที่นี่โดนระเบิดอีกมีคนชุบมีคนชุบ ระเบิดระเบิดออกหน้าระเบิดออกหน้ากูจะตายแล้ว โอ้โดนแทงโอ้โห โอ้มึงแทงกูไม่สุดด้วยนะเนี่ยมึง แทงกูแล้วมึงก็ตายไปก่อน มีคนชุบอีกแล้วเยี่ยม โอเค ชุบมาเถอะชุบมาเถิดโอเค โอ้ตายแล้ว <laughs> กูจะตายเกิดนะฮะ Battlefield นี้เป็นมนุษย์ที่มีประมาณ100 กว่าชีวิตนะฮะมีคนเอาไอ้เครื่องปั๊มหัวใจมาแทงปุ๊บมาจิ้มปุ๊บตื่นเลย สุดยอด สุดยอดมากเฮ้ยเกิดบีเกิดบี เปลี่ยนปืนบ้างดีกว่า เอาเป็น ARC A3 โอเค ปึ๊บอ้าวเฮียนึกว่าติดระเบิดไว้ ยิงอะไรกันเนี่ย ระเบิดออกหน้า ชุบเพื่อนชุบไม่ทัน ระเบิด Reloading กี่ไม่เห็นศัตรูอ่ะ ฮึบ อุ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู อ้ว ตายอีกแล้ว โอ้โห12 ตาย 11ครับยังไม่หลับตายยังไม่มากเท่าค่าครับ ตัวนี้ไม่ลุ่งเลย เปลี่ยนหน่วยบ้างดีกว่า เอา ACWR มาใช้แล้วกัน โอเค อย่ายึด B กูนะ อย่านะ เฮ้ย ศัตรูนี่ว่ะ กำไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนเห็นแม่งเดินเดินนี้มองเพื่อนอ้าวทำไมเพื่อนกูไม่มีสี อย่านะอย่านะกระตุกนะอย่านะครับ ยิงอะไรวะ ระเบิด ปึ๊บ แม่งไม่ตาย ไปแล้วยิงระเบิดไปแล้วไม่โดนด้วยไม่โดนด้วย อีกหนึ่งลูกแถม reload Reload ทีนึงศัตรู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 ไม่โดน โผล่มา โผล่มาสิครับโผล่มาเลยครับ ไม่โผล่อะไม่โผล่ reload กัน โผล่มากูยิงนะโผล่มาดิ ไม่โผล่ไม่โผล่อะไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ก็ไม่เป็นไรครับ What the what โอเค โอเคตามเพื่อนไปครับ ยิงเพื่อนกูอู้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  โอ้อย่าเพิ่งฆ่ากูอย่าเพิ่งฆ่ากูเอ้ยโอเครอดอยู่รอดอยู่ โอ้ยเพื่อนเนี่ยเพื่อนโอ้ยฮิวกัน โอเค โอ้จะตายจะตายจะตายแล้ว ฮึบ โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา ไม่โผล่อีก reload กัน อู้ อู้เพื่อนยิงไว้ กำโหเยอะว่ะ เออตายสิโอเค reload ตายสิครับ บุ้ม โอเค reload เยี่ยมไปไปโอ้โหจะตายจะตาย reload ก่อน reload ว้าวได้อะไรวะเนี่ย support medal Flag defense ribbon อีกแล้วครับ ribbon นะถูกแล้วครับไม่ได้อ่านริบบิ้นนะ ชุบมีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบแล้วกูก็ตาย ชุบกูทำพรื้ ชุบกูแล้วตายนี่ชุบทำไมครับจริง น่าใจร้ายมาก เอา T36 มาบูแล้วกัน โอเค จุด B เราจะไม่ยอมให้ศัตรูยึด เฮ้ยอย่านะอย่านะครับ ระเบิด บึม ศัตรู reload กัน โอ้ กำละ ตกมานี่เฉยเลย มีศัตรูอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้ ฮิวก่อนฮิวก่อน อย่าเพิ่งยิงกูเนอะกูฮิวก่อนฮิวก่อนไปเลยไปไหนกันเลยโอเคฮิวเต็มแล้วฮิวเต็มแล้วขึ้น ฮิวเต็มแล้วขึ้นครับ โอ้โหยิงไม่ทัน โอ้เพื่อนเราแม่งนอนยิงตรงนี้เลยเว้ย เฮ้ยต้องยึดคืนครับ สกาเฮดแล้วกันไป สกาเฮดเป็นปืนที่แรงอยู่นะแต่กระสุนน้อย โอเคครับไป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  โอ้โหประตูพังอะไรยังเปิดได้เหรอยิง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  ยิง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  ศัตรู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 ไม่มีใครสนใจกูเลย ฮิวกูสักนิดจะเป็นไรไหม Thank you teacher ไปแล้วครับวิ่งสิครับวิ่งสิครับ รอพ่อมาเสิร์ฟกระสุนแล้วครับ บึ้ม ไม่โดนเลยเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ บึ้ม ไม่โดนเลยครับ แถมฮะแถม ไม่โดนเลยครับระเบิด ระเบิดมาแล้วอีกลูกหนึ่งไม่เอา บึ้ม ได้ด้วย โอเค แอบแม่ตรงเนี้ยมา ยิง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 ไม่รู้โดนไม่โดนยิงก่อน โดนด้วยเว้ยโดนด้วยเว้ย ฮึบ โอ้โหโดนเว้ยแต่ ไม่ไหวฮะเรานอนยิงฮะเราสู้ไม่ได้มันมีที่กำบัง มึงสาดได้มันมาก T36 กูยังไม่ได้ใช้เลยหรือเปล่าวะ โอ้แต่กรรมแล้วกูมาเกิดตรงนี้เนี่ยกายจุง ทำไมเราไม่เกิดกับคนวะ วิ่งไปวิ่งไปแล้วกัน L ฮอม L ฮอมฮอมเฮล อะไรอะไร โอเคครับวิ่ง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  โอ้โหศัตรูศัตรูโอ้โห กำนะครับจะยึดบียังไงเนี่ย ศัตรูเยอะมาก ให้เกิดที่นี่แล้วกัน เรารู้ว่านายทำได้ครับนั่นแหละครับนาย อะไรนายจะยิงเพื่อนเราเหรอฝันไปเถอะ ฝันไปเถอะครับเอื้อแต่กูตาย ชุบกูหน่อยได้ไหม ถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ชุบด้วย ขอบคุณครับ เฮ้ยเอาลูกซองแบบเพื่อนนี้ป่าวะเฮ้ย AK เลย มา อะไรครับอะไรครับ รีโหลด ไม่มีชุบว่ะอ้าวมีคนอย่างเงี้ยมีคนชุบPKP แปลว่ามีคนตั้งป้อมแน่เลยว่ะ ไอ้เชี่ยนี่ไม่ มองศัตรูเลย เพื่อนเราไม่มีใครเกิดสักคน เอา P90 ไปบูแล้วกัน เกิดสิครับ โอเคเพื่อนเราเกิดแล้ว ตามเพื่อนไป มันออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกไปไหนครับออกไปไหนครับ reload 2ตัวครับ reload ทีหนึ่ง มีทางให้เข้าไหมเนี่ย โอ้ ตายเบย มีคนยิงตายแล้วแล้วกูก็ตายด้วย อะไรเนี่ย ขามันฆ่ากูเหรอครับ <laughs> ซูมขาให้กูดูสไน เอาสไนดีกว่าแล้วไปนั่งไปนอนไปหามุมเนียนยิงดีกว่า จะมีไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหนั่นไงล่ะ มีคนตั้งป้อมยิงจริงนะครับ ผมมองไม่ผิดจริง reload ปึ๊บ กำนอนอู้ ยิงอะไรกันวะยิงอะไรกันวะมองไม่เห็นเนอะ โอ้โหโอ้โห อ้าวไอ้ที่นี่ออกมาตอนไหนเนี่ย ยิงมาสิครับไปไหนไปด้วย <laughs> ไปไหนไปด้วย ไปด้วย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  กำนายอยู่ไหนครับนายมาตรงนี้ทำไมครับ มาทำไมโดดลงไปเลยจริงอึ๊บเลื่อนรถนิดนึงนิดหน่อยไม่เป็นไร มึงยิงอะไรกูวะ โอ้อ๋อไอ้ที่มันนอนอยู่ตรงนั้นโถ่เอ้ยที่เดิมเลย ที่เดิมเลย โอ้ โอเคงั้นเอาพยาบาลแล้ว P90 ไปแล้วกัน โอเค อะไรอีกวะเนี่ยใครยิงกูอีกวะ ฮึบ reload โอ้ย โอเค บึ้มชุบมาตายอ่ะไม่ตายอีก สาดครับสาดสาด โว้ reload ไปชุบไปชุบเพื่อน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 โอเคเฮ้ย ตามเพื่อนตาย ชุบครับเรามีหน้าที่ชุบก็ชุบครับ โอเค ตายอีกแล้ว ชีวิตนี้กูมีแต่ชุบชุบอย่างเดียวโอเค โอเค วิ่งครับวิ่งครับปาควันแล้วเพื่อนปาควันแล้วควันดักหน้า ฮึบ โอเคโอเคยิงมั่วครับยิงมั่วครับ โอเค อะไรครับอะไรครับโอ้โหโอ้โห reload reload แป๊บ reload แป๊บ โอ้ระเบิด โอ้โห อื้อเลยครับอย่างนี้ ฮึบ อะไรครับอะไรอะไรระเบิดมาเลยโอ้โหมาด้วยเป็นลูกเลยโอ้โหไม่ตายด้วยอย่า โอ้โหแทงกูเลย โอ้โห ตาย มีคนช่วยมีคนชุบอ้าวชุบเพื่อนมันเองอีก กำนึกว่าเพื่อนเรา โอเคAN94 แล้วกันไป โอเค reload reload ยิงมานั้นเนี่ยกูก็ reload โอ้โห ชุบกูทีแม่งเกิดช้ามาก เฮ้ยเพื่อนเรายืนตรงนั้นเต็มเลยเว้ย โอเคตามเพื่อนไปครับ โอเค โอ้โหเฮียมึงเสือกนะมึงตัวเป้าจริง M16 A3 มา กูก็ใช้เป็นนะ มา ไม่เคยใช้ด้วยมาเด้ มาเด้มาเด้นอนเหรอง่วงเหรอ ต้องกลับไปนอนบ้านครับ วู้ ระเบิดหนึ่งลูก อยู่ไหนกันวะ โอ้โหโอ้โหมาเป็นลูกเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห reload reload แป๊บ reload แป๊บ ชุบเพื่อนชุบเพื่อนโอเค โอเค แม่งเป้าคลาสสิกมาก จะตายแล้วจะตายแล้ว ชุบชุบชุบเอ้ยฮิวฮิวฮิว เพื่อนตายเพื่อนตายมีหน้าที่ไปชุบ มีหน้าที่ไปชุบมีหน้าที่ไปชุบ วิ่งครับวิ่ง จะตายแล้วจะตายแล้ว ตายเบย หันมามองออกมาเป็น engineer นี่ว่ะชุบไม่ได้ โอ้โหโอ้โห อ้าวตายกันหมดอีก ไป เกิดไกลมาก วิ่งทีแทบหลับอะครับจริงๆเกิดไกลมาก ศัตรูอยู่ในฐานเราเยอะมากเท่าที่ดูนะ เฮ้ยเพื่อนเราตายเพื่อนเราตายไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้เพื่อนเราตายไม่ได้ ศัตรูอยู่หลังเราหน้าเราอยู่แม่งทุกที่ ชุบดิครับชุบดิครับ โอ้โห แม่งดักหมดเลยครับตรงนี้ ไม่ต้องเข้าเลยครับ Water Sweet Water Room อะไรบ้างวะ อย่าเพิ่งตายนะเราต้องเกิดที่นายก่อนอย่าเพิ่งตายนะ ตาม โอเค เฮ้ยอย่าเพิ่งตายโอ้ระเบิด เฮ้ยเพื่อนเรามาเราปล่อยให้นายตายไม่ได้ ชุบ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 ได้คนเดียวครับ แล้วก็ชุบได้คนหนึ่งแล้วเราก็ตายครับ กำมึงเลงอะไรกูเนี่ย keep the chat clean แอดมินเขาจะเคลียร์แชทนะฮะ อย่าเพิ่งตายนะ2แล้ว1กูเกิดมาแล้วโอ้โหเกิดมา ของขวัญให้กูเลย มาเดมาเดขอสักตัวแล้วกันขอสักตัวแล้วกัน แต่แม่งดักกันขนาดนี้ ดักแบบไม่ต้องออกมาเลยครับออกมานี่ไม่ได้ยิงออกมาตายเลยแม่งยิงสาดตายหมด เกิดเอคาเฟ่ครับ เกิดโอเค ถ้าดูนะท่าทางคงแก้ไม่ไหวแล้วครับแม่ง นำไปไกลมาก มาดิมาดิซะเลย ตาย ชุบกูหน่อยถ้ามีคนชุบกูอาจจะยิงมึงได้นะเว้ยมึงไม่ชุบกูเลยอ่ะ คืออาร์ซี19เจอตรงไหนเนี่ย โอ้ มึงทำอะไรครับ เอ้ยติดเฮ้ยเอ้ยกูจะออกอู้ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยบักว่ะเฮ้ยเอากำออกไม่ได้ออกให้ออกได้ละ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อระเบิดแล้วอ่ะ โอ้ระเบิด ระเบิดโอเค reload กำระเบิดโอ้ไม่ใช่ระเบิดอันนี้คน โอเคครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับ กูเล่นทีมไหนแม่งแพ้ทุกทีมเลยครับแพ้ทุกทีเลยครับ โอเคครับผมโอ้ยโอเคครับเราจะตัดกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ